สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าพร้อมที่มาของชื่อและนามสกุลที่ 3 ของมิตร ชัยบัญชา เมื่อมิตร ชัยบัญชาเรียนจบชั้นม.6 เขาสอบศึกษาต่อและได้เข้าเรียนที่โรงเรียนจ่าอากาศโยธิน ดอนเมือง ต่อมาเขาได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่อีกครั้ง จากสุพิษ นินศรีทองเป็น พิเชษฐ์พุ่มเหม หรือจ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหม ซึ่งพุ่มเหมเป็นนามสกุลสามีใหม่ของแม่